สวัสดีครับทุกท่านครับผมโรจน์มิลาดครับวันนี้ครับทุกท่านครับเราก็มีชุดน่าสนใจมาให้ทุกท่านชมอีกแล้วครับ วันนี้ครับเรามีรถเบนซ์นะครับ GLE 350 DE ตัวล่าสุดครับ รถเบนซ์รุ่นนี้เป็นรถที่น่าใช้มากเลยครับผมยังชอบเลยนะครับแต่ใครที่ใช้รถเบนซ์รุ่นนี้ครับเดี๋ยวมาดูกันคันนี้นะครับน่าสนใจมากเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยไม่ได้มีชุดเครื่องเสียงแบบ Burmester มานะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านตามไปชม แต่คันนี้ครับเนื่องจากไม่มี Burmester มาครับเขาก็มาใส่ชุดเครื่องเสียงตรงรุ่นครับ ของ Groundzero ครับ นี่เลยครับเป็นลำโพงตรงรุ่นของ Groundzero เบนซ์ครับหน้าหลังครับ รวมถึงมีซับวูเฟอร์คู่หนึ่งด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยว insert รูปใส่เข้าไปครับของกำลังมานะครับรถคันนี้เข้ามาเลยเพื่อจะติดตั้งเพราะว่าเข้ามาปุ๊บเนี่ยลูกค้าบอกว่าเฮ้ยทำไมฟังแล้วเนี่ยเสียงมันแบบ แบนๆมากเลยนะครับเบสก็แทบไม่มีผมบอกได้เลยครับว่าไม่แปลกครับเดี๋ยวตามผมไปชมกันนะครับ คันนี้ ก่อนจะตามไปชมเนี่ยก็คือลำโพงเนี่ย Groundzero อ่ะผมแกะดูนิดนึง ตรงรุ่นแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูลำโพงจริงนะครับของรถคันนี้ที่ไม่ใช่ Burmester เอาออกมาปุ๊บเนี่ยทุกท่านจะเห็นเลยว่ามันเป็นลำโพงที่ธรรมดาเลย เรายังเปลี่ยนเป็น Groundzero แล้วเพียงแค่เขาเรียกว่าระบบ plug and play ครับเข้าช่องเดิมเสียบปลั๊กจบเลยครับ ครับทุกท่านตอนนี้ก็กำลังติดตั้งจะเห็นว่าเราติดตั้งรถเบนซ์นะครับเราก็มีการห่อ wrap นะครับเพื่อกันรอยในจุดต่างๆนะครับเพราะว่า เนี่ยหุ้มเบาะ นะเพราะว่าเราเน้นเรื่องการเป็นรอยของรถเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญรถคันนี้หรือว่า solution ทุกวันนี้ เราพยายามหาลำโพงหรือเครื่องเสียงดีๆที่ใส่แล้วไม่เอฟเฟกต์กับรถครับ ตามกระแสนิยมครับ แล้วก็คันนี้ครับที่ผมบอกว่าน่าสนใจคือเจ้า Benz GLE รุ่นนี้ ท่านสังเกตดูครับว่าตะแกรงนี่จะเป็นสีดำนะครับ ปกติจะมีโลโก้ Burmester มีอะไรมานะครับซึ่ง คันนี้ไม่มีนะครับ มาดูด้านหน้า นี่ฮะก็จะไม่มี Burmester ครับ พูดง่ายๆว่ารถคันนี้ ท่านรู้ไหมว่ามีลำโพงเพียงแค่คู่หน้าชุดหนึ่งคู่หลังคู่หนึ่ง แล้วปกติรถเบนซ์รุ่นนี้จะต้องมี sub คู่ที่พื้นนะฮะแต่คันนี้ไม่มี sub นะมี6นิ้วข้างเดียวนี่ผมจะให้ดูเลยแกะมาข้างนี้เป็นพลาสติกเปล่าๆเท่านั้นเอง นะครับเดี๋ยวเราจะมาใส่ sub นะครับ แล้วที่สำคัญครับทุกท่าน ทุกอย่างจะเข้าช่องเบ้าเดิม ครบเหมือนเดิมเลยครับ เสียงเนี่ย ยกระดับเลยครับแล้วก็เอาเป็นว่าผมท้าพิสูจน์เลยว่าเปลี่ยน Groundzero ตรงรุ่นตัวนี้ของเยอรมันคู่กับรถเยอรมันเสียงออกมา ผมว่านะครับสำหรับผมเองเนี่ยดีกว่าที่เป็น Burmester ใหม่ครับทุกท่านเดี๋ยวตามไปชมคลิปนี้กันดีกว่า ครับทุกท่าน นี่ที่ผมบอกครับลำโพง ของเบนซ์คันนี้แล้วที่สำคัญไม่ใช่ Burmester ด้วยครับดูงาน พลาสติกนะครับ แม่เหล็กอลูมิเนียมครับแล้วที่สำคัญคือจริงๆ Burmester ที่มากับรถกับตัวธรรมดาเนี่ยดูข้างหลังแทบไม่ต่างกันเลยนะจะต่างกันตรงกลวยลำโพงนิดหน่อยแต่อันเนี้ยเป็นแบบ กระดาษเลยล่ะเอาง่ายๆดีกว่าแล้วเราเปลี่ยนเป็น Groundzero ครับตรงรุ่นเห็นไหมครับว่ารูทุกอย่างจะตรงกันนะครับแล้ว Groundzero เขาออกแบบมาว่าอย่างนี้เขาสามารถที่จะแบบหมุนตัวนี้ สลับไปติดข้างหลังได้คืออยู่ที่วิธีการติด นะครับแล้วก็ดูลำโพงอย่างที่เห็นนะฮะ งานอย่างดีแม่เหล็กนีโอไดเมียม แล้วที่สำคัญครับทุกท่านที่ผมบอกว่า sub ที่พื้น เบนซ์รุ่นนี้นะครับตะแกรงดำอย่าลืมนะครับ นี่เลยครับเป็นลำโพงแค่6นิ้วนะ ข้างเดียว ทำหน้าที่เป็น mid bass อีกข้างผมให้ดู ข้างหนึ่งไม่มีลำโพงครับ นี่ครับด้านขวาจะเป็นนี่ด้านซ้ายเป็นนี่นี่เลยเราจะเปลี่ยนเป็นตรงรุ่นแบบนี้ นี่คือ sub Groundzero เบนซ์นะครับโครงสร้างอลูมิเนียมครับ ดูตูดแม่เหล็กนีโอไดเมียมแบบนี้ครับ แล้วก็จะติดเข้าไปนะครับ แล้วที่สำคัญคือติดสองข้างครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวไปดูงานติดตั้งต่อดีกว่าแต่ให้เห็นเลยฮะว่าเบนซ์รุ่นนี้ตะแกรงดำผมเน้นนะว่า มาลำโพงเท่านี้เองครับ ใครมีรถรุ่นนี้แนะนำเปลี่ยนเลยครับ
I can tell by your eyes that you've probably been crying forever. And the stars in the sky don't mean nothing to you, they're a mirror.
Talk about it, how you broke my heart. If I stay here just a little bit longer, if I stay here, won't you listen to my heart? My heart.
If I stand.
เป็นไงครับทุกท่านครับหลังจากที่เห็นงานติดตั้งคันนี้แล้วนะครับ มันง่ายดายมากแล้วก็ที่สำคัญคือไม่เอฟเฟกต์รถเลยนะครับคันนี้ใช้เวลาติดเนี่ยเบ็ดเสร็จพร้อมทุกอย่างเนี่ยเพียงแค่3ชั่วโมงเท่านั้นครับแล้วเห็นคุณภาพเสียงไหมครับว่าดีแค่ไหนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนี่เราอัดมาจากกล้องนะถ้าเกิดว่า มันได้ฟังจริงๆในรถเนี่ยผมว่า ท่านจะรู้เลยว่ามันดีแค่ไหนครับ ก็ใครที่สนใจนะครับระบบนี้ใครที่ใช้รถ Benz GLE แบบนี้แล้วตะแกรงสีดำแบบนี้อย่าลืมนะครับว่ามาเปลี่ยนชุด Groundzero ที่ผมแนะนำครับยกระดับแน่นอนแล้วก็ไม่เอฟเฟกต์รถ 3 ชั่วโมงเสร็จครับทุกท่าน โอเควันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาถึงตอนนี้ครับสนใจครับสอบถามได้ที่มิราจนะครับทั้งศรีนครินทร์แล้วก็ราชพฤกษ์นะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ